สวัสดีค่ะ อาจารย์ต้นจากวิรินทิพย์ฟาร์มจังหวัดชัยภูมินะคะสำหรับวันนี้จะพาทุกท่านมา ชม แปลงเลมอนของเรานะคะของฟาร์มของเรา ช่วงนี้เป็นหน้าแล้งใช่ไหมคะทุกคนก็จะทราบว่ามะนาวมีราคาแพงมากๆนะคะแต่ว่า เราจะแก้ปัญหายังไงได้บ้างนะคะทุกคนก็พยายามที่จะทำให้มันเป็นนอกฤดูได้นะคะแต่ก็ยากไปเนาะถ้าเกิดว่าทำง่ายๆทุกคนก็คงทำได้ละแล้วก็มันก็คงแก้ปัญหาให้กับ ประเทศของเราได้นะคะเรื่องของมะนาวแพงแต่วันเนี้ย นะคะนี่ดูตรงนี้นะคะ เป็นเรื่องของเลมอนนะคะเลมอนเป็นยังไงก็เป็นมะนาว นะคะ เป็น รสชาติก็เหมือนมะนาวของเราทั่วไปนี่แหละนะคะก็ แต่ว่าตอนเนี้ยเดือนเมษาวันนี้วันที่15เมษายนนะคะก็อยากให้ทุกท่านมาชมดูว่า ขนาดหน้าแล้งตอนเนี้ยมันยังเป็นยังไงบ้างเนี่ยผลออกแล้วนะคะผลก็ยังออกปกติ มองเห็นไหมคะ นี่ เลมอนของเรา นี่นะคะผลเลมอนในช่วงเดือนเมษายนก็ยังออกเป็นปกติซึ่งเลมอนเนี่ยจะออกลูกทั้งปีนะคะ นี่นะคะ ลูกก็จะมีหลายขนาด เพราะว่าอย่างที่บอกว่ามันจะสลับหมุนเวียนไปทั้งปีมีเป็นรุ่นๆไปนะคะนี่ทำให้ดูกิ่งด้วย อันนี้เราทำกิ่งไว้อยู่ที่ประมาณ 500 กิ่งนะคะสำหรับผู้ที่สนใจก็ สามารถทักมาได้น่าจะเป็นอีกสักประมาณ1เดือนนะคะ สักกลางเดือนพฤษภาก็จะพร้อมส่งแล้วนะคะ นะคะรากก็ออกมาสมบูรณ์ หลายคนมัวไปทำ มะนาวนอกฤดูนะคะ ซึ่งมันก็ถือว่า ทำยากพอควรนะคะเพราะฉะนั้นแก้ไขปัญหาโดยการทานเลมอนกันดีกว่าทำได้หลายเมนูนะคะเป็นร้อยร้อยเมนูเลยท่านลองศึกษาดูว่าอ๋อเขาทำอะไรได้บ้าง จะต้มยำแกงทอด เหมือนกับเราทั่วไปเหมือนอาหารเหมือนมะนาวทั่วไปแล้วก็สามารถทำได้ปกตินะคะ ส่วนวันนี้เราจะเก็บไปดองน้ำผึ้งนะคะเป็นเลมอน ดองน้ำผึ้งเพื่อที่จะเอาไว้ ชงใส่น้ำร้อนอร่อยๆกันเปรี้ยวๆหวานๆ แก้ เจ็บระคายเคืองคออะไรประมาณนี้ก็ชุ่มคอมากๆนะคะ สามารถทำได้หลายเมนูจริงๆนะคะน้ำจะทานสดก็ได้จะดองแบบไหนก็ได้หรือว่าอาจจะทำเป็นในส่วนผสมของเค้ก นะคะ ส่วนช่วงนี้ก็จะรกๆแต่เราทำแบบเกษตรอินทรีย์นะคะที่ฟาร์มนี่ เดี๋ยวจะเด็ดสดๆให้ทุกท่านได้ชมเลย จริงๆต้องเอากรรไกรมาตัดนะนี่คือ พันธุ์ยูเลกานะคะ เลมอนพันธุ์ยูเลกา รากก็เริ่มออกแล้วแต่ตอนนี้ยังส่งให้ทุกท่านไม่ได้ยังส่งให้ลูกค้าไม่ได้นะคะต้องรอให้มันเดินเต็มถุงซะก่อนนะคะการจัดส่งของเราจะมี ลักษณะอยู่สองแบบนะคะแบบแรกก็คือขายเป็นกิ่งแบบนี้ให้ทุกท่านไปชำเอาเองนะคะ นี่นะคะ อีกแบบก็ คือชำให้เรียบร้อยทุกท่านสามารถนำไปลงใน ดินปลูกได้เลยนี่นะคะ โอเคนะคะมีปลูกไว้สักต้นถึง2ต้น ในช่วงที่มะนาวมันแพงก็จะเป็นการแก้ไขปัญหาได้ดีแล้วก็อร่อยด้วยที่สำคัญคือ เป็นพืชเศรษฐกิจ ใหม่ๆยังทำ รายได้ได้อยู่นะคะยังสามารถเป็นรายได้ให้เราได้ ยังไม่ตันนะคะตลาดยังไม่ตันสำหรับท่านที่อยากทำในเชิงเป็นธุรกิจนะคะ สนใจก็สอบถามได้ ใน YouTube นะคะหรือว่าเพจวิรินทิพย์ฟาร์มจังหวัดชัยภูมิ ชัดๆเลยอ้าวเด็ดเลย วันนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ สวัสดีค่ะ